สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบช่องแม่ลูกพาลุย มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกล้วยนะคะทุกคน โอ้โห ลูกโตๆ เลยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะทุกคน กล้วยน้ำว้า เออ ใช่ปะวะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปเก็บผักในสวนค่ะ จะเก็บผัก ဢၼ်မိူဝ်ႈႁဝ်းပိူၼ်ႈဢုပ်ႇသႂ်ႇပႃၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈလိူဝ်ဝႆႉမဝ်ဝႆႉမၼ်းၼၼ်ႉ။ เราจะไปเก็บผักนะคะ มะม่วง ทุกคนดูต้นมัน ต้นมันแค่เนี้ย ดู โอ้ย ทำไมลูกมันเยอะจัง เนี่ย ต้นนิดเดียวนะทุกคน นี่ดื้อออก กำลังออกเรื่อยๆ นี่ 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 กำลังออกอีก มีกระเจี๊ยบนะเจ้า เป็นกระเจี๊ยบสีแดงแล้วก็สีขาวผสมกัน นี่ก็เหมือนกัน หัวผักยาวก็ตายไปแล้ว เพราะว่ามันอยู่ได้ไม่นาน ไปเก็บต่อ ตายแดดหมดแล้ว แม่บอกว่าทุกอย่างตายแดดหมดแล้ว ตายแดดหมดแล้วจ้า คนก็จะตายแล้วเหมือนกัน โอ้ ฟ้าร้องนะคะทุกคน ฟ้าร้อง ทำไมเราชอบต้นมะม่วงนี้มากๆ เลย โอ้ย นี่คือตำลึงนะจ๊ะทุกคน เนี่ยมันกำลังออกใหม่ ตำลึงเนี่ยดีมาก มีประโยชน์มากๆ เลยเนี่ย นี่ ได้ประโยชน์เลยนะเนี่ย ใครที่ท้องผูกก็กินได้ ใครที่มีปัญหาระบบขับถ่าย นี่เขาเรียกหลอกอะไร อันนี้เขาฮ้องบอกอย่างนั้นแม่ หลอกโชค ทุกคน นี่ ที่บ้านย่าของน้องวอนนี่ปลูกทุกอย่างเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหลอกโชค ที่เขาเอาไปวัดกัน เมื่อวานเราก็เห็นเขาเอามาขายที่ตลาดนี่นะคะทุกคน อันนี้ก็ปลูกไว้นี่ ต้นมันเตี้ยแค่นี้ นี่มีหลอกของนั้นนี่นะ ว้าว ดีจัง อันนี้เขาเรียกหลอกอะไรอะ เราไปซื้อ อ้าย เจอมดอีกละ เป็นไงล่ะเธอ มา เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เจอมดอีกแล้ว เขาก็อยู่ของเขานั่นแหละ เขาไม่เห็นเราหรอก <laughs> เราเองก็ไม่เห็นเขาอะ โอ้ เจ้า คัน โอ้ มาเป็นกองทัพเลย หลอกอย่างก็แม่
เกตตะหวา
เกตตะหวา เออ ทุกคนรู้จักชื่อแล้วนะ หลอกเกตตะหวา แล้วก็มีหลอกมะลิด้วยนะ เนี่ย ดอกมะลิเนี่ย ถ้าตอนเช้านะ มันจะบานนะเนี่ย นั่นๆ เยอะเลย นี่ สวยมาก โอ้ย คันเจ้า สวยมาก นี่ ถ้าตอนเช้าพรุ่งนี้นะ ทุกคน อันนี้งาม จะบานสวย อันนี้แหละที่เกตตะหวาที่แม่บอกนะคะทุกคน นี่จะมีดอกเยอะแยะเลย เรามาวันนี้เราไม่ได้ไหว้เจ้าตี้ <laughs> กัดขา ต้นขนุน ต้นขนุน อันนี้ก็ อันนี้กำลังขึ้นในแม่เนี่ยออกหมอกแล้วแน่ นี่ถั่วผักยาว
ตั้งใจผูกว่าเพ่กินเพิ่งออกก็เหลือเพ่กินออกที่ต้นที่ตอนนั่นนะ
อันนี้ถั่วผักยาวมันเหรอ ถั่วอย่าง อันนี้ถั่วผักยาวอ๋ออันนี้ถั่วลายเสือ เนี่ยถั่วลายเสือ โอ้อันนี้ต้องเอามาเป็นพันธุ์มันนะคะทุกคน นี่ถ้ามันแห้งแบบนี้นะให้มันแห้งกว่านี้แล้วก็เราเอามาปลูกได้แล้วเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย ไม่ไหวค่ะคัน คันมาก นี่เราจะเก็บผักเสี้ยว เสี้ยวผักเสี้ยว โอ้ เต็มถุงอ่ะ ว้าว <laughs> แล้วมัวแต่ถ่ายทุกคนนี่แม่เก็บได้ขนาดนี้ค่ะเป็นถุงแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป เยอะเลย ผักเสี้ยวแกง แกงผักเสี้ยวเจ้า พาเป็นใจวันนี้เล่นน้ำวันสุดท้ายทุกคน เล่นน้ำวันสุดท้ายเขาเล่นกันม่วนขนาดเจ้า อันนี้ก็ ฟ้ามืดไปหมดละทุกคน ดู เหมือนฝนที่ตก เหมือนฝนที่ตก โอ้ยเขาเปิดเพลง เปิดเพลง นี่พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน สวยมาก ไปลำหัวป้าหลวง
น้ำมันมีแข็งมันผักเขียว
เสียวโค ค่ะ ค่ะ นี่เราก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนนี่ นี่เหมาะกับลอยกระทง เอาไปใส่ลอยกระทงโอ้ยกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ แก่แล้ว กินไม่ได้ละมันแข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลย อีกหน่อยขนุนก็จะออกลูกแล้วนะคะทุกคน โอ้ โอ้แม่ไปไหน แม่ไปทำอะไร อ๋อตอนแรกค่ะนึกว่าเป็นต้นอะโวคาโด อ่อมใจ แองก็ ต้นแองก็อ่อมใจอะโวคาโดแต่ต้นอะไรอย่างวะ แองว่าตีส้มๆนั่น
อย่าง
อะไรวะ
สวรส
เออเสาวรส ใจสกกำแต่หลอกมันงามงามทุกคนหลอกไม้อะไรนะ เขาเรียกหลอกอย่างไร
หู
เออ แต่นะเจ้ามันรู้จักเลยทุกคน
ซื้อมามึงทำบุญวานนั่นแหละมันปลูกไว้
นี่แหละทุกคนหลอกมันสวยมาก แล้วก็มันขึ้นตามเด็กได้ด้วยนะแล้วก็มันก็ไม่ร้อนเนี่ยหลอกมันสวยมากๆอ่ะ
หมกข้ามเหลืองนั่นค่ะ
เนี่ย นี่ มันคล้ายๆกับหลอกกล้วยไม้แต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะ โอ้มันสวยนะแม่ มันอยู่ตามนี้เนี่ย น่าจะทำเป็น ต้นประดับ
ขึ้นก็คืนลูก
เนี่ยเหรออยู่ในต้นนี้เหรอ
ขึ้น ฮะ
ใช่เหรอ
เอาลงผูกกระดินเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ต้นมันสวยนะทุกคน หลอกมันสวยมากเนี่ย ดอกสวยมากเลย ใบมันก็คล้ายๆกับใบอะโวคาโดอยู่นะออมแจ้ เสาวรส
คล้ายกับพญานาค
ใบยะนางเหรอ ใบยะนาง อย่างนั้นเราก็ต้องเอาไปแกงหน่อไม้ ร้อน
เนี่ยไอ้ อุ้ย
อ้วนทำไม
เย็นอยู่ขนาดแล้วกะ
ทุกคนด้วยอ้วนนะอยู่ในห้องยามนู่นแล้วก็เปิดแอร์เขาด้วยนะ ลูกมันสบายมากเลยอ่ะ ไง เป็นไงสบายไหม สบายไหมอ้วน เฮ้ย คิงมาพูดมาจากับว่าสบายไหม <laughs> แอบไปอยู่ในห้องย่ามันนะคะทุกคน ดูมันเล่นเล่นสบายมาก
เออแม่เขาได้ไปฆ่าโอ้มาบ่อย
พอแล้ว ได้แล้วเราได้ผักแล้ว เนี่ยเปิดประตูค่ะป่ะนะ เราจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคน อ๋อ แล้วก็ไปโลนอะไรอีกละ ไปโลน ดูโลนอะไรอีกละ ขอบคุณเจ้า บอกว่าถ้าเขาไม่เปิดประตูเราก็ออกไปไม่ได้ เขาใช้รีโมทเอา ประตูไฟฟ้า เราจะไปหายอดมะคอนก้อม นี่ยอดมะคอนก้อม ปีนี้นะคะทุกคน อันนี้ผัก อันนี้ก็เป็นผักเหมือนกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าผักกุ่ม ผักกุ่มทุกๆ ปี สงกรานต์หรือปีใหม่เขาต้องกินกันนะคะ อันนี้ไม่มียอดละ ยอดมันไม่มีละ เดี๋ยวเราจะไปแอ่วบ้านเขานะคะทุกคน ผักอันนี้ นี่ผักอันนี้เขาก็ว่าอร่อยนะ เขาบอกว่าผักอันเนี้ยเอาไปผัดอร่อยมาก ผัก บางคนเขาก็เรียกว่าผักชูรส หรือว่าไปลวกกินกับน้ำพริก เราไม่รู้ เราเอาหมดเลย <laughs> เรามาแต่ละครั้งเรามาเก็บผักเขาหมดเลยนะคะ ไปหาบ้าน สวัสดีจ้า โอ้ สางอย่างนั้น อย่างนั้น ดอกไม้สวย โอ้ หมอสวนแม่ถ้วยลูก แม่ถ้วยมันอยู่เฮือนน่ะ ตั้งไผเหรอ อ๋อ กำตองไว้มากันต้นแม่ถ้วยเด้อ เก็บผักหน่อยนะ ป้อสางเก็บผักอีกนะ <laughs> เขาว่าเก็บเต๊อะ เก็บเต๊อะ ต้นมันสูงมาก นี่ทุกคนดู ต้นมันโคตรสูง ใหญ่ด้วย สูงด้วย ฟ้าร้องนะ ต้นมันสูงอ่ะ โอ้ โอ้ ป้อสางก็เลยไรอ่ะ มันก็เลยไรอ่ะ โอ้ ยอดมันเยอะจังเลย เราทำยังไง โอ้ยมียางด้วย พอแล้ว พอแล้วไปต่อ เราจะไปต่อ อยู่ตามคลอง ไง ยังไงยอดอันนี้ไง โอ้ยได้ยินเสียงเป็ด มีเป็ดด้วยนะเป็ด เป็ดแอบแอบในคลองน้ำในคลองน้ำก็มีปลา มีปลาด้วยเด้อ โอ้ยทุกคนฟ้าร้องอ่ะ มันฝนจะตกแล้วเนี่ย ฝนจะตกแล้ว ว้าว อ้อ ยอดอันนี้ มาลาคินก ข้างเราจะมีคลอง มีคลอง มีปลาไหม มีปลาไหมเอ่ย ต้นมาก ต้นผักเสี้ยวเยอะมากๆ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 มาก เยอะมากๆมากๆก็เล็ดต่อ <laughs> ความจริง ฟ้าแดดไม่ออกแล้วมันก็ร้อนนะ ร้อนมากเลย ร้อนพอแล้วมั้ง ร้อนขนาดนี้ เขาเล่นน้ำสงกรานต์ พอแล้ว ได้หนึ่งถุง เหงื่อแตกไปหมดแล้ว แล้วเราจะกลับยังไง โอ้โห <laughs> ทุกคน อาบน้ำตากแดด อันนี้วิธีอาบน้ำของชาวไทยใหญ่นะคะทุกคน <laughs> อาบน้ำส้มป่อย โอ้ย พระเจ้า
อาบน้ำก็
อาบน้ำส้มป่อยนะคะทุกคน ไม่แอบเรียกหลาน หลานคงไม่ยอมมาหรอก <laughs> เอาหมวก